สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ไอ ที ง่ายๆ สไตล์จับมือทำนะครับสำหรับ อี พี นี้เราพูดกันถึงการให้โปรแกรม NVDA ครับ อ่านคีย์ลัดที่เรากดนะครับโดยทั่วไปนะครับ ถ้าคุณผู้ชมเคยใช้โปรแกรม JAWS for Windows นะครับ ก็จะคุ้นเคยครับว่าโปรแกรม JAWS ก็จะอ่านออกเสียงปุ่ม Escape ปุ่ม Enter หรือว่าปุ่ม Home End Page Up Page Down นะครับ หรือแม้แต่ปุ่ม Application ก็ตามนะครับ แต่ว่าโปรแกรม NVDA ครับ ก็จะไม่ได้อ่านออกเสียงปุ่มเหล่านี้นะครับ วันนี้รายการของเราก็มีวิธีง่ายๆมานำเสนอนะครับ โดยคอนเซปต์นะครับ เราต้องมี NVDA Global Plugin นะครับ NVDA Global Plugin เป็น Add-on ที่มากด้วยฟีเจอร์ความสามารถหยิบยกบางฟีเจอร์มาอธิบายกันอีกครั้งนะฮะ ซึ่งสำหรับคุณผู้ชมที่ยังไม่ได้ติดตั้ง NVDA Global Plugin นะครับ เราจะมีการแจกลิงก์ดาวน์โหลด Add-on ตัวนี้ใน Description ท้ายวิดีโอนี้เลยนะครับ เมื่อติดตั้ง Add-on Global Plugin เรียบร้อยนะครับ เราก็มาเริ่มใช้งานกัน ด้วยวิธีการง่ายๆนะครับ ก็คือ Insert J แล้วก็ เอฟ สาม นะครับ
N V D A Global Commands Extension, Command Key Selective Announce.
ก็จะขึ้นเมนูขึ้นมานะครับ Select Key นะครับ Announcements นะครับ ก็คือให้เราเลือกปุ่มที่จะอ่านออกเสียงนะครับ ในที่นี้ผมก็จะกดปุ่ม Home แล้วก็กดเลือกปุ่มที่ต้องการนะครับ ก็เริ่มจากปุ่ม Escape
Check excluded keys, email eleven of one, N twelve of one hundred, enter thirteen of one hundred fifty-three.
Enter ด้วยนะครับ
Checked.
เจอปุ่มไหนเราก็สามารถที่จะกด Space Bar เช็คได้เลยนะครับ
Escape fourteen of one hundred fifty-three.
เจอ Escape แล้วผมก็จะเช็คอีกนะครับมี
Checked.
Enter Escape แล้วนะครับ แล้วก็ผมกดตัว E มาอีกนะครับ ให้เจอ End นะครับ
Execute fifteen of E one hundred ten of email eleven of N twelve of one hundred, not checked. Checked.
อ๋อ End เช็คแล้วนะครับ โอเค มี End มี Enter มี Escape
Any key.
อ่า ก็จะเป็นปุ่ม Home นะครับ กด H หาปุ่ม Home
Help forty-two of one, home forty-three of, checked.
Home มี Home End Enter Escape ต่อไปก็เป็น Page Up Page Down นะครับ
Any key.
ผมก็จะกดตัว P หานะครับ
Page down eighty-five, checked.
Page Down
Page up eighty-six, checked.
Page Up ผมเช็คเรียบร้อยนะครับ โอเค หลังจากนั้นก็ กด Enter เลยนะครับ
Desktop list. Desktop.
เท่านี้เองนะครับผมจะลองกดก่อนนะครับ
Escape.
อ่า มีเสียง Escape มาแล้วนะ ครับ
Es es escape.
สำหรับท่านใดที่เคยใช้โปรแกรม JAWS for Windows นะครับ ก็จะคุ้นเคยกันดีนะฮะ ผมจะลองเข้า
Run dialog.
รันนะครับ พิมพ์ Notepad
N O T P A D text desktop list start display command key selective announcement dialog F end blank enter enter
เวลาผมกด Control Home
C T R L plus home C T R L plus end C T R L plus page up C T R L plus page down.
ครับเมื่อกด Control บวก Home เขาก็จะบอกนะครับว่าเรากด ซี ที อาร์ แอล plus Home ซี ที อาร์ แอล plus End อย่างนี้นะครับ
Home.
ทีนี้วิธีการคืนค่าทำอย่างไรนะครับ เราก็ต้องจำปุ่มให้ได้นะครับ ว่าเรามีการกดปุ่มไหนไว้บ้างนะครับ ก็ไป not check ออก
Checked. Not checked.
ผมก็จะ not check ที่ Home
Home. Any key email eleven N twelve of one. Not checked.
not check ที่ End
Enter thirteen of one. Not checked.
Enter ก็ not check
Escape four. Not checked.
Escape ก็ not check
Home. N. Page down eighty.
Page down Page up ก็
Not checked. Page up. Not checked.
not check
Start blank.
เท่านี้ก็จะคืนค่าเหมือนเดิมแล้วนะครับ ก็คือ insert J แล้วก็ เอฟ สาม นะครับ อะไรที่เคยเช็คก็ space bar ให้เป็น not check แต่เขาจะไม่ได้อ่านนะครับว่าเช็คอยู่หรือเปล่านะครับ เราต้องกด space bar เพื่อคืนค่าเป็น not check อีกทีนึงนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราจำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ ถ้าเรากดปุ่มไหนแล้วยังดังอยู่ยังอ่านออกเสียงอยู่ เราก็ไปแก้ไขได้นะครับ ซึ่งก็จะเกิดประโยชน์นะครับสำหรับการใช้งานคอมพิวเตอร์เมื่อเราต้องการให้โปรแกรม เอ็น วี ดี เอ บอกคีย์ลัดเมื่อกดปุ่มนะครับ ก็เหมาะสำหรับคนที่เป็นมือใหม่นะครับเพิ่งหัดใช้งานคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็เหมาะสำหรับคนที่ต้องการตั้งค่าเพื่อที่จะให้เกิดความมั่นใจนะฮะในการกดปุ่มคีย์ลัดต่างๆนะครับ และนี่ก็เป็นทริปเทคนิคซึ่ง ไอ ที ง่ายๆ สไตล์จับมือทำนำมาฝากคุณผู้ชมกันนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมพบกันใหม่ใน อี พี ถัดไปสวัสดีครับ
ถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ